นโมต,ตัสสะภะคะวะโตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะปุตตะกามูและเพปุตตังธณะกามูและเพธนังอัธิกายิกายายะยะเทว,วานังปิยตังสุตตวาอิติปิโสภะคะวะยมาราชานุทาเวสุวรรณุ มรณงสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะชยาสนาคตาโพธาเชตวามารังสวานังจตุสาจาสภา ราสามเยติเวสุนราสภาตานหังคราทโยโบตานหาเถเวสตินายกาสะเพปเตนติตาไมหังมานะเกเตโมเนสราสิเสปเตนติโตไมหังโกโตธรมโมเทวิโลจเนสังโกปเตนติโตไมหังโกเรสาภคุณา กกโรหาตเยเมอนุรุตโทสาเรียมโพธจะตากิเนโกนันโยเปียติภาคาสเมโมคาลาโนจวามะเกนากิเนสวันเนไมหาคาสงอานันทรากุโลกาสโพจะมหานาโมอุภา asaṃbhaṃ sota keke satte te te pa kat samex sriyo vappaṅ karo desena serisaṃ pano so ro mahesi te tawato so maya watanne niddaṃ pati tasikunaka ro bodno angulim मारो च उपाले नन्दसेव देधे राचिमे जाता न रातेरकाममासे सा सेति महाधेराविचिताशिन सावकाय दे सेति महा wartawan Tauan to ci jena akaman desus san ditaraatanang ku ra to as takgi nem meta suakancakanmbacatoang as kwammbe angkulli manaakan kantabora pareretan se sapakarasanti cina nawa rasang yuta sata pakara rangkata wata beta besan cha ta bahira cha topa dawa ase sa winayanyanto ananta ที่วิหารทังไมิตาเลสาปาเล่น สังสาเปเตมหาปุริสาสภาเยเจวามาโตโสโถตสุราโคชิตานุภาเวนะเิตุปานโวธรรมานุภาเวนะเิตาริสังโตสังฆานุภาเวนะเิตันตรายอสาธถามานุภาวะปาริโตจารามิเชนปัญชเร